หน่วยเฉพาะกิจที่ สิบสอง ฉกสิบสอง ภายใต้กองอำนวยการกองกำลังบูรพา จัดกำลังพลเข้าคุมพื้นที่ชายแดนบ้านหนองจาน ตำบลโคกสูง อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว สนับสนุนปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ที่ดินจังหวัดสระแก้ว สาขาอรัญประเทศ ในการรังวัดแปลงที่ดินของเกษตรกร หลังได้รับการร้องเรียนและมีข้อพิพาทด้านสิทธิครอบครองในบางแปลง พื้นที่อ่อนไหวหลักเขตที่ สี่สิบหกถึงสี่สิบเจ็ด ภารกิจในครั้งนี้มีความสำคัญ เนื่องจากจุดรังวัดอยู่ระหว่างหลักเขตที่ สี่สิบหก และหลักเขตที่ สี่สิบเจ็ด ซึ่งเป็นเขตชายแดนไทยกัมพูชา ที่เคยมีปัญหาในการอ้างสิทธิที่ดินมาก่อนหน้านี้ ทำให้ทุกการเคลื่อนไหวในพื้นที่เป็นที่จับตาของเจ้าหน้าที่รัฐและประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีการปฏิบัติการทางด้านกฎหมาย หรือการรังวัดอย่างเป็นทางการ กำลังพลตรึงเข้ม ชุด อี โอ ดี ตรวจพื้นที่เพื่อความปลอดภัยของ ฉกสิบสอง จึงได้มีการจัดกำลังชุดระวังป้องกันพร้อมด้วยชุดเก็บกู้ และตรวจค้นวัตถุระเบิดหรือ อี โอ ดี จำนวน สอง ชุด เข้าปฏิบัติการตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่ที่ผ่านมา โดยมีการกระจายกำลังรอบจุดรังวัดจัดตั้งจุดสังเกตการณ์และตรวจสอบพื้นที่โดยรอบอย่างละเอียด หนึ่งในทหารพรานสังกัด ฉกสิบสอง เปิดเผยว่า มีหน้าที่หลักคือการดูแลความปลอดภัยให้กับเจ้าหน้าที่รังวัดและประชาชนในพื้นที่ ถือว่าเป็นภารกิจที่เป็นไปอย่างราบรื่น ไม่มีเหตุการณ์ผิดปกติใดๆ บรรยากาศระหว่างปฏิบัติการแม้ว่าพื้นที่จะมีความอ่อนไหว แต่บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อย ชาวบ้านรายหนึ่งกล่าวว่า ก่อนหน้านี้เรากังวลว่าจะเกิดปัญหาความขัดแย้ง แต่พอเห็นทหารกับเจ้าหน้าที่มาทำงานร่วมกันเป็นระบบ ทำให้รู้สึกสบายใจ มั่นใจว่าผลการรังวัดนั้นจะเป็นธรรม สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน